ขี้
โอ้ ขี้แท้ๆ เขายังกิน
ขี้แท้เขายังกิน
อันนี้ขี้ซ้ำนี่ซื่อ
บ่ อยู่เฮือนเขาบ่มาติดตั้งให้วะ
บ่ฮอดบัดแก้วน้ำ
แซ่บอยู่
ไปพุ้นแล้วเนาะ
ขมดี ขมดีเนาะ
ว่าเอานี่ไปโฮดกระต่ายวะ
ตายแท้
สบายดีเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ้น สุวันนะพน CHANNEL มื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนไปงานล้างรถใหม่ของอ้ายเนาะ อยู่ที่บ้านไผ่ล้อมเนาะทุกคนเนาะ ทางหลัก 21 เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเนาะว่าการฮับขวัญรถใหม่อยู่ของคนลาวเนี่ยเพิ่นเฮ็ดแบบใดเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้อ้นก็ได้ซื้อกระเช้าเนาะ เพื่อไปยินดีเนาะ นี่ เพื่อไปยินดีกับอ้ายเนาะ ไป เดี๋ยวไปกันเลยทุกคน โอเคเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแล้วทุกคน เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลย นี่เฮือนอาจารย์ก้อง
อันนี้เด้อทุกคน เฮือนอ้ายก้อง ไชยะวงศ์เนาะ อันนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่เนาะ แต่ยังบ่ทันแล้วเทื่อ ตอนนี้ทีมงานจุอ้ายๆ เพิ่นกะกำลังคั่วแบ้เนาะ มื้อนี้กะเพิ่นกะซื้อแบ้มาสองโตเพื่อล้างรถเนาะ ล้างรถใหม่ เพิ่นกะเอารถ เป็นรถไฟฟ้านะทุกคนเนาะ ตอนนี้เพิ่นกะกำลังจะเอาแบ้มาเผาขนมันออกเนาะทุกคน เพราะว่าแบ้ขนมันจะหลาย ฉะนั้นเราต้องเอาเฟืองมาแล้วก็จุดไฟเผาเนาะ หลังจากนั้นกะเพิ่นกะมาล้างทำความสะอาด แล้วกะคั่วเป็นชิ้นส่วนเพื่อนำไปประกอบอาหาร ว่าจะเฮ็ดปิ้ง ก้อย จุ และมีหลายๆ เมนูเนาะมื้อนี้เนาะที่จุอ้ายๆ เพิ่นจะเฮ็ดให้กินเนาะทุกคน
ตอนนี้เฮาก็สิเฮ็ดก้อยนะทุกคนนะ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดก้อยแบบลาวๆ ทุกคน ตอนนี้เฮาก็ซอยเนาะ อ้ายเพิ่นกำลังซอยเนาะ
แบ่งกันไหม
ซอยซี้น
กินเด้อ เอาแต่หม้อมันผสมเพียกันก่อน เดี๋ยว
ການເຮັດລາບແບບລາວໆຂອງເຮົາກໍຈະມີຜັກຫົງຜັກຫອມຕ່າງໆເນາະ ຊອຍໆ ຄົນໆ ປາແດກແປ້ງນົວໃສ່ເລີຍທຸກຄົນ.
ໂອ້ ຂີ້ແທ້ໆເຂົາยังกิน
ขี้แท้เขายังกิน
ปั๊มน้ำมันนั่นก็มี
อันนี้คือแซ่บนี่คือ
ร้านกาแฟอเมซอนก็มี
บ่ อยู่เฮือนเขาบ่มาติดตั้งให้วะ
บ่ฮอดบาดเดียวนะ
บ่
เพื่อนเขามาติดตั้งให้ แต่พวกจีนมันยังคาสิกุด มันบ่ทันได้มา
เขาติดตั้งเฮือนให้พร้อมเลย
ขี้เพียล้วน
ตัวมันเข้าไว้ตัว DC นะ
ขี้ล้วน
บ่แม่นใน AC เลย AC มันนั่นเขา
ใส่น้ำปลา แจ่วน้ำปลา
เป็นจังได๋อ้าย
แจ่วน้ำปลา
แซ่บอยู่บ่
ไปพุ้นแล้วนะ
ขมดี
ขมดีเนาะ
ว่าเอานี่กระโหกกระต่ายวะ
ตายแท้
เขาเจ้าเอาไฟน้ำปลาเขาเนาะ
หัวแห้งคัก
อ๋อ สู้หรือมักใส่
เนาะ
มันเหยื่อกินน่ะ
โอ้ อันนี้มักแต่ไส้ อันนี้ปิ้งกินมันสุดยอด
มันอันนั้นหลาย ตอนนี้เฮาก็กำลังย้ายตู้เนาะ ตั้งระบบใหม่
ย้ายระบบ
ย้ายระบบ เต็มที่วันนี้
โอ้ยเนาะ ยามบ่เมาเพิ่นบ่พากันอันนั้นเนาะ
มันฮ้อนเด้
มันย้ายตอนยามเมามันก็บ่อยากคัก
ตอนนี้เฮากำลังต่อตู้เนาะ เล่นคีย์บอร์ด
ติว คันบ่ได้ติวแน่น้อยมันก็อยากยอมเด้
อาจารย์ ตู้เพิ่นเองเนาะ อันนี้ก็เนาะ ผู้ใดที่สนใจก็จ้างได้เนาะ
ติวก็มักลืมอยู่ได้ แต่ระบบนี่ เป็นวงใหญ่ ตู้เป็นร้อยด้วย
งามแท้งามบาดตา บุญออกพรรษา จุดธูปเวียนเทียนงานวัดคืนนั้น สองเฮาเคียงคู่กัน น้องยังบอกอ้ายเบิ่งจันทรา ผู้เฮาก็บอกว่าฮักอ้ายคนเดียวเท่าฟ้า แต่อยากบอกน้องว่า
เหมือนดังความฝัน คิดว่าเจ้านั้นคืนมา ก็นานแล้วนะ ถึงเวลาจนนับบ่ได้ เพื่อเป็นเรื่องเล่า
ຄັ້ງໜຶ່ງໃນໃຈ ແຕ່ບໍ່ເຄີຍປ່ຽນໄປ ຍັງຢູ່ໃນໃຈເລື້ອຍມາ. ຢາກຮູ້ວ່າຕອນນີ້ນ້ອງຢູ່ກັບໃຜ ມີແລ້ວບໍ່ຄົນຮູ້ໃຈ ເປັນຈັ່ງໃດຄືບໍ່ເຫັນໜ້າ ນັ່ງເມື່ອໃຈລອຍ ຄິດຮອດຄວາມຫຼັງຜ່ານມາ ເມື່ອຄາວເຮົານັ່ງສົບຕາ ສັນຍາວ່າຈະຫາກັນ ອ້າຍຢູ່ທາງນີ້ຍັງຄິດຮອດທຸກເວລາ ແນມດາວຢູ່ຟ້າເມື່ອໄດ້ສົບຕານ້ອງລາທາງນັ້ນ ຍິນສຽງຟ້າຮ້ອງ ເຮັດໃຫ້ໃຈຄິດຮອດກັນ ເບິ່ງຟ້າຕ່າງໜ້າທຸກວັນ ນ້ອງນັ້ນຊິຄືກັນບໍ່ນໍ ກ້ອນເມກສີເທົາ ໂຮມກັນເຂົ້າປິດດາວດວງນັ້ນ ສັນຍານໃຈເລີຍຖືກກີດກັ້ນ ໃຫ້ອ້າຍນັ້ນບໍ່ໄດ້ຄິດຕໍ່ ຝາກຟ້າໄປບອກວ່າ ກໍຊ່ວຍຕິດຕໍ່
ລົງ ລົງ
ອ້າຍຄິດຮອດ
ລົງ ລົງ ລົງ.
ຂະໜາດວ່າເພງເຈົ້າຂອງຍັງລືມ ເສີດວ່າຈະໄປຮ້ອງເພງຄົນອື່ນເນາະ ບໍ່ໄດ້ຮ້ອງດົນແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ອ້າຍຢູ່ທາງນີ້ຍັງຄິດຮອດທຸກເວລາ ແນມດາວຢູ່ຟ້າເມື່ອໄດ້ສົບຕານ້ອງລາທາງນັ້ນ ຍິນສຽງຟ້າຮ້ອງ ເຮັດໃຫ້ໃຈຄິດຮອດກັນ ເບິ່ງຟ້າຕ່າງໜ້າທຸກວັນ ນ້ອງນັ້ນຊິຄືກັນບໍ່ນໍ ກ້ອນເມກສີເທົາ ໂຮມກັນເຂົ້າປິດດາວດວງນັ້ນ ສັນຍານໃຈເລີຍຖືກກີດກັ້ນ ໃຫ້ອ້າຍນັ້ນບໍ່ໄດ້ຄິດຕໍ່ ຝາກລົມຫົມຟ້າ ໄປບອກວ່າມີຄົນລໍ ຫາກໄດ້ຍິນກະຊ່ວຍຕິດຕໍ່ ສົ່ງຂ່າວໄດ້ບໍ່ ອ້າຍຄິດຮອດ ເອົາ ຈົບໄປສອງສຽງເພງເນາະ. ບໍ່ທຳໃຫ້ອ້າຍເສຍສູນ ຂອບໃຈເດີ. ເອົາເນື້ອຄຸ້ມເລັດໄວ້ກ່ອນ ຢ່າຟ້າວຖອນໃຈ ອົດທຸກແລ້ວຄ່ອຍສະບາຍ ດີກວ່າທຸກໃນພາຍ ເອົາພອນສະແຫວງໄປແຂ່ງກັບຄົນມີບຸນ ຂໍພຽງຄຸນກຳລັງໃຈ ເງິນອ້າຍບໍ່ພໍ ຂີ່ສິບລໍ້ໄປກ່ອນເດີ ຕົ້ນມົນຟ້າ ສັນຍາດ້ວຍລູກຜູ້ສາວ ບໍ່ໂດນດອກລາ ຊິພານ້ອງຂີ່ລົດໃຫຍ່ ຂໍພຽງຄຸນກຳລັງໃຈ ບໍ່ໄກດອກເດີ
ໃສ່ເບາະທາງຫຼັງ ງວກໃສ່ເບາະທາງຫຼັງ.
ຂີ່ລົດ ນຸ່ງເສື້ອນະ ໄປແບບ
ເອົາເນື້ອໄວ້ກ່ອນ ຢ່າຟ້າວຖອນໃຈ ອົດທຸກແລ້ວຄ່ອຍສະບາຍ ດີກວ່າທຸກໃນພາຍ ເອົາພອນສະແຫວງໄປແຂ່ງກັບຄົນມີບຸນ ຫາກຝັນຢູ່ໄກມີລຸນ ຂໍພຽງຄຸນກຳລັງໃຈ ເງິນອ້າຍບໍ່ພໍ ຂີ່ສອງລໍ້ໄປກ່ອນເດີ ລົມຝົນບົນຟ້າ ສັນຍາດ້ວຍລູກຜູ້ຊາຍ ບໍ່ໂດນດອກລາ ຊິພານ້ອງຂີ່ລົດໃຫຍ່ ຂໍພຽງຄຸນກຳລັງໃຈ ບໍ່ໄກດອກເດີ ຂອບໃຈນ້ຳໃຈທາງສາຍກ້ອງເດີເນາະ ຂໍໃຫ້ສົ່ງມາລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍເນາະ. ເສີມຜົນງານເພງ ເປີດຜົນງານເພງລາວໆ ເຮົາເດີ ສອງລໍ້ສ້າງຝັນ.